สวัสดีครับ ลุงเขียวเซียนอีสานครับผมมื้อนี้ก็ สิมาตึกแห กับพวกลุงมี่ ลุงมี่เอิ่นว่า เนี่ยอยู่ทางหลังลุงเขียวล่ะหม่องลำน้ำซีอยู่ใต้ อยู่ใต้เขื่อนประตูระบายน้ำเลยว่าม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 าเอาเขียวสิพาลงตึกแหดิพะนะว่า แต่ว่ากะกันมาฮอดตัวไข่ลงแต่ว่ากะลงได้สองคนละ ลงไปหลายคนบ่ได้น้ำมันแห้ง ก็ใส่ลุงมี่ครับ ทีมงานลงไปลุงเขียวก็สิอยู่ข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะกับเบิ้งน้ำกันครับผมว่าสิหมานบ่หมานกับไปเบิ้งกันครับผมไปเนี่ยอยู่ด้านหลังลุงเขียวนี่แหละกับพากันกำลังสิเตรียมตัวลงครับผม มาบาทต่อไป บาทประมาณสี่ปลาถึงแข
เดี๋ยวตากันนะแม่ก็ได้ก็ได้ เห็นว่าก็ได้ แต่ก็มาแตะเสาอยู่ดิ แต่มาว่าท่าน
ก็มาสอบเพิ่นนอนเฝ้าเลยเด้ มาสอบเพิ่นนอนเฝ้า
มาแตะเสาอยู่มาว่าท่าน
หนึ่ง สอง จู ปั๊บขึ้นมาแล้วปลาจอกปั๊บ ปลาจอกไง หนึ่งตัว ตัวที่สองมีปะ ปั๊บเอาได้สองตัว โอ้ปลาจอกปลาจอกสองตัวเลย ป่านนี้ มาแล้ว บาทต่อไป บาทว่าหันได้ ปลาจอกสองตัว บาทนี่เป็นยังไง จัว ว่าน้ำมันแห้งลงกันบ่ได้ครับผม หมูลุงนี่ว่าไอ้ ลุงเขียวอยู่เทิง เพราะว่าน้ำมัน เลิกลุงมีว่าน้ำมันไหลแห้ง เลยลงไปสองคน เบิ่งบัดนี้สิมีแต้มบ่ ตึกแหในน้ำซี่ครับผม ตัวนี้กำลังบก ปึ๊บ ปึ๊บขึ้นมาแล้ว ปั๊บขึ้นมาแล้วหนึ่งแต้มครับผมโอ้ย นี่สอง สองแต้ม เอา บ่ผ่านคือเก่า ได้ทุกบาท เอาก่อนผมอยากไปอีกนิดนึงครับ อ่าต่อไปกำลังขึ้นมาอีกแล้ว มาแล้ว จำหน้าที่เก่าไม้เดิมครับผม พอมองนี้ว่านสองเทียว่าผ่านจากเทีย หนึ่ง สอง จั่ว ลูกลำน้ำชีครับผม ลุงมีลูกลำน้ำชีแท้ๆเลย ของแท้ ปล่อยลงไปแล้วน้ำไหลก่อนครับผม ปล่อยลงไปก่อนครับผม ปล่อยลงไปแล้วพี่น้อง <coughs> เอา ยกขึ้นมา บัดนี้ก็ไปเบิ่งบักใหญ่ ไปเบิ่งบัดนี้ก่อนไปเบิ่งบักใหญ่มีบักใหญ่อีกบ่ เอาบาดนี้พลาดครับผม ไปเบิ่งบักใหญ่ๆโตปลาบึกปลาเพาะบาดนี้ สิมาสั่งจักขีดจักโลงสินะตัวนั้นตัวใหญ่อีหลี เอาไปเบิ่งนำกันครับผมว่าบักมันจักโลเนาะ เอาเบิ่งบาดนี้ครับผม หนึ่งสอง จั่ว อืมบาดนี้ญาติบ่ถืออยู่ครับผม พอมีจางห่าง เอา ก็ฝากเรื่องใจให้ครับ เซียนอีสานนำ พาพี่พาน้องให้ยังไงพี่น้องเบิ่งกันเรื่องติดตามเบิ่งตอนต่อไปครับผม ไปเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม
จับของขาด
ไปตรงหน่อยๆอย่างนี้
ได้อยี่หรอครับ
ปืนกับบ่มี
เอานี่เอานี่
น้ำเขาใส่น้ำ
ขามขาม ขามเอาทั้งขาม ขามเบ็ด
บ่ใส่ตรงแต่
เอาได้อยู่
ดึกไหมวะ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาป่านนี้เขาอ่ะ
ขึ้นบ่ได้ ย้อนลงไปอีกนะ
เอาออกออกได้แล้วออกได้แล้วดึงไหมล่ะ
เอาจักโลก่อนเนี่ย
ประมาณเจ็ดโล
ประมาณเจ็ดโล
แม่นับสั่งก็มี
โอ้เอาลองเบิ่งลองเบิ่งกันนะ เอา
เจ็ดแปดเลย
เบิ่งเปลี่ยนกันครับผู้หนึ่งว่าเจ็ดผู้หนึ่งว่าห้า
เจ็ดขึ้นแปด
เอาลองเบิ่ง จวด เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ระวังมันดินเด้อ
หกเจ็ด เจ็ดเกือบแปดเจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเอา
เอาลงเอาลง
เอาลงเอาลงเอาลงบาดนี่
มันสิปักเด้อ
เบิ่งเบิ่ง
มาเจ็ดสิขึ้นแปดนะ
ของอุ่นไทยป่ะเนี่ย
ครับผม เจ็ดโลแปด ถือตึกเลยเห็นวะ
เรียบเลยเหรอ
เออเอาเอาเอาเบิ้งตัวต่อไปนะลุงเนาะ เอาสุดยอดครับผม หลังจากกันเบิ้งปลาไงบัดนี้เบิ้งปลาหน่อยบัดนี้ นี่ปลาหมูปลาหมูหลายตัวนี้เนาะ ปลาหมูหลายตัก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 ปลาหมูหลายครับผม หลังจากเบิ้งตัวละเจ็ดแปดโลบัดนี้ว่าเบิ้ง สิบตัวโลบัด นี่ โอ้ของต้นตัวบักใหญ่ปลาหมูเอาเรื่อยๆเสียดายเพิ่น เอาลุงก่อนจังเอาปลาหมูตัวนี้ เอาเน่น ตัวงามอยู่ จู ว่านแหอะไร <coughs> ว่านแหปล่อยเหี้ยลงไป
เก็บกลับอ่ะ นับว่าเจ็บ